คนตาบอดมองไม่เห็นเลยอะเขาเขียนโปรแกรมได้ยังไง
จริงๆต้องเข้าใจก่อนว่าคนตาบอดเราใช้คอมได้เนาะคนตาบอดเราอะมันจะมีโปรแกรมในคอมที่เรียกว่าโปรแกรมอ่านหน้าจอไอ้โปรแกรมอ่านหน้าจอเนี่ยถ้าให้พูดง่ายๆก็คือมันจะอ่านตัวหนังสือบนหน้าจอให้เราฟังหมดเลยอ่าทีนี้พอมันอ่านให้เราฟังเนี่ยคนตาบอดเราก็จะใช้คอมได้อะไรที่เป็นตัวหนังสือเราใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเอกสารใดๆก็ตาม ซึ่งการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็เป็นการทำการพิมพ์ตัวหนังสืออ่าคนตาบอดเลยเราก็เลยสามารถเข้าถึงได้อย่างดีมากเนาะทีนี้มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งว่าเอ้ยการเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยมันยาก มันยากจริงครับ แต่ว่ามันมีวิธีที่เราสามารถเรียนได้ คนปกติเนี่ยเราอาจจะใช้สิ่งที่เรียกว่า flow chart ในการเรียนใครอาจจะเคยเห็นตอนเด็กๆเนาะแต่คนตาบอดเราอาจจะใช้ flow chart ลำบาก เราจะมีสิ่งทดแทนสิ่งนั้นเราจะเรียกว่า pseudo code pseudo code เนี่ยเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราเขียนบรรยายหลักการทำงานของโปรแกรมออกมา ซึ่งคนตาบอดเราสามารถอ่านสิ่งนี้แล้วเข้าใจได้ พอเราสามารถเรียนเข้าใจได้ แล้วเราสามารถพิมพ์โปรแกรมได้เนี่ยสิ่งที่เราต้องใช้ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยหมดแล้ว ที่เหลือคือความรู้และก็ความตั้งใจของเราที่จะเรียน คนที่เขียนโปรแกรมจะต้องมีความอยากรู้อยากเห็น ถ้าเรามีความอยากรู้อยากเห็น เรามีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ เราชอบคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าเราจะตาบอดหรือตาดี เราก็สามารถเรียนเขียนโปรแกรมแล้วก็เขียนโปรแกรมได้ครับผม